โซ คยูซอง กองหน้าทีมชาติเกาหลีใต้ตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากหลายทีมในยุโรปหลังโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง สำหรับโซ วัย ยี่สิบสี่ ปีเล่นกับซุนบุกฮุนไดมอเตอร์ในบ้านเกิด แต่หลังจากระเบิดฟอร์มสุดยอดในบอลโลก โดยทำสองประตูในเกมรอบสองนัดสอง ที่แพ้ต่อกาน่า สองประตูต่อสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทำให้ได้รับความสนใจจากหลายทีมในยุโรป โดยทีมที่แสดงตัวออกมาอย่างชัดเจนว่าอยากได้ตัวโซไปล่าตาข่ายคือกลาสโกว์เซลติกในสกอตแลนด์ของกุนซืออันเต้ ปอสเตโกคลูที่เคยคุมทีมในเอเชียที่ญี่ปุ่น นอกจากนี้ยังมีข่าวว่าสาลิกาดงนิวคาสเซิลส่งแมวมองไปซุ่มดูฟอร์มด้วย